ในปี พ.ศ. 2534 คุณย่าอิ้ว หรือย่าผ่องศรี เรืองชัย แม่ของลุงผ.พร้อมกับญาติผู้ใหญ่ พรรคพวกพี่น้องจากอำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี มุ่งหน้าไปขอเมียให้ลุงผ.ณ บ้านมะค่า ตำบลมะค่า อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ใช้รถปิกอัพสองคันสมัยนั้น ซึ่งดูสภาพของบ้านเรือนของตำบลมะค่า อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม สมัยเมื่อปีพุทธศักราช 2534 ซึ่งญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็ได้ล้มหายตายจากไปเยอะแยะหมด ภาพนี้ถือว่าเป็นภาพเขียนประวัติศาสตร์ให้ลูกหลานรุ่นหลังที่อาจจะเคยอยากเห็นหน้าบรรพบุรุษก็ดูเอาว่าใครเป็นใคร ลุงผ.ไปค้นภาพเก่าๆ ในคอมพิวเตอร์เครื่องแรก เจอมาก็เอามาให้ดู อยากจะบอกพวกเราว่าภาพนี้ 30 กว่าปีมาแล้ว ตั้งแต่ลุงผ.อายุ 20 กว่าๆ จนตอนนี้อยู่ในวัยเกษียณ ก็อยากให้พวกเราได้มาดู พี่น้องหลายคน ญาติพี่น้องหลายคนก็ยังมีชีวิตอยู่ แต่ส่วนใหญ่ไปเสียแล้ว ก็ถือว่าพิธีผูกข้อมือนะครับ เป็นพิธีแต่งงานแบบประเพณีของอีสานนะ ลุงผ.ก็ขึ้นไปพร้อมกับญาติผู้ใหญ่ คุณย่าผ่องศรีนะ เดินทาง 2 วัน 2 คืนจึงจะเดินทางถึง ก็ถือว่าวันวานยังหวานอยู่นะครับ 30 กว่าปีก็ยังรักกันอยู่ ยังดูแล ยังเอาใจใส่กันอยู่ เสมอต้นเสมอปลาย สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พวกเราทุกคนจงโชคดี โชคดี และโชคดีกันทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ช่องลุงผ.ให้ลุงผ.ด้วยนะครับ สวัสดีครับ